อาเฮือเมียข้า เจ้าหนุ่มเอ้ยชีวิตเจ้านี่มันน่าสงสารเหลือเกินคนดูก็น้อยยอดไลค์ก็น้อยยังต้องมาตายตั้งแต่ยังหนุ่มเมียเจ้าก็โดนผีร้ายเข้าสิง เอาแหละข้าจะช่วยหาเมียเจ้าเองแล้วเอาเมียเจ้าไปเป็นเมียข้าไม่ใช่แล้วนะท่านนักพรต วิธีหาเมียตัวจริงจึ๊บจึ๊บ เปิดกระโปรง ฮะ มีคนหายไปผมมองไม่ทันอ่ะเมื่อกี้อาจจะไม่มีขาหรือไม่ก็แบบขาเป็นผีอะไรประมาณนี้ดาบไง ดาบแทงผีร้ายโอ้โห ชาเจ้าผีร้าย ปรากฏกายลำกระบี่สนานกำจัดผีได้ตัวเดียวเอาอันนี้ไป ทำสมาธิ อันนี้อาหารหมา ใช่หรือเปล่า หรือข้าวสารเสก กระดูกหมาให้หมาดิ ฮะอันนั้นเป็นอะไรเป็นชาวไซย่าเหรอ <laughs> ถอดอะไรได้ นะเมื่อกี้อะไร เล็บเป็นเล็บผี คลิกไปโดนเองไม่ตั้งใจ ท่านนักพรตข้าหาคำตอบไม่เจออยากจะเปิดผ้าคลุมหัวก็ไม่ได้คลิกอะไรไม่ได้แล้วอ่ะเนี่ยผมก็แบบพยายามคลิกไปจนหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยอะไร โอ้โหเมื่อกี้ กระจกส่องมาหรือเปล่า อ๋อคลิกที่รอยแผลแล้วเจ้าสาวก็จะโชว์เล็บปีศาจให้เว้ยกระจกส่องมารทำไมรอบนี้ไม่ล่วงมา ล่วงมาละ เอาไป โอ้เสื้อผ้าโอ้ my god <laughs> ท่านนักพรตนี่ท่านก็มีกล้ามเหมือนกันเหรอเนี่ยเหลืออีกคนเดียว เปิดหน้าต่างช่วยหญิงสาวได้แล้ว อ้าววิญญาณร้ายยังอยู่กำลังโทร 911 เกิดเหตุฉุกเฉินอะไรเหรอ
ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะมีฆาตกรอยู่ในบ้านฉันตอนนี้ฉันกำลังเอบมันอยู่ค่ะช่วยด้วยค่ะบุ้ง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 
นี่คือการฆาตกรรมที่น่ารักที่สุดในประวัติศาสตร์ปิกาจู ฉันผิดหวังในตัวนายเหลือเกินเอาแหละเอาห่วงยางไปใส่ปิกาจูให้ผู้หญิง อ๋อเติมอากาศให้ผู้หญิงเอาปลามาจูจุ๊บกับผู้หญิง
ไอ้เฟิร์สคิดหนู
เอาเป็ดยางมาโอเคปลาถึงก็ตายเลยเหรอขวดน้ำมาเติมอากาศเอานี่มาลูกโป่งนะแล้วก็เทนนิสได้ปะไม่ได้หลอดเอามา เมื่อไหร่ฆาตกรมันจะไปวะเนี่ย เอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> อ๋อเครื่องสูบน้ำเอ้า ว้ายสยองลูกเทนนิสใส่หน้าต่างอ๋อ แล้วก็ขึ้นมาหายใจแป๊บหนึ่งแล้วก็นี่ถุง เอาไปใส่ฆาตกร แล้วก็อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกใบไม้ให้ผู้หญิง แอบฆาตกรได้นานขึ้น รถตำรวจก็มา โอเครอด พี่ขาช่วยหนูด้วยค่ะหนูโดนฆาตกรไล่ล่า กระดึบกระดึบกระดึบเหมือน puzzle แบบนี้เคยเล่นมาแล้วนะแต่ว่าอยู่ในเกมอื่นอะคนแรกเอาจรวดเย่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 พอแล้วค่ะพี่ไม่ไหวแล้วค่ะพี่ ไป โอ้คนนี้สวยกว่าสเปรกเลยเอาพัดลมไป คนนี้ก็เอาไฟฟ้าดูดไปแล้วกันเอาตายเวรกรรม อุ้ยใยแมงมุม เป็น Spider Girl แล้วก็เปิดตู้ อันนี้ไงจะได้ท้องเสียแล้วก็ตดไปอันนี้ก็เพิ่มกล้ามเนื้อน้ำมันช่วยอะไรวะไม่น่าช่วยนะน้ำมัน มีอะไรอ๋อนี่ไงท่อเอาท่อไป พื้นเนี่ยจะต้องเปิดได้เชื่อผมไม่ได้เสย มีอะไรอีกอ่ะ เฮ้ยนี่ไงลมเอาไป น้ำมันไม่น่าเกี่ยวอะแต่ว่ามันเหลืออย่างสุดท้ายแล้วเอาลองดูนั่นไง อย่างสุดท้ายน่าจะเป็นโซ่ของโจ๊กเกอร์ก็ไม่ใช่อะไรวะเนี่ย เอาไฟฟ้ามาใส่น้ำมันไฟฟ้าใส่โจ๊กเกอร์ น้ำมันใส่โจ๊กเกอร์ให้โจ๊กเกอร์ปล่อยคำคมวัยรุ่นโจ๊กเกอร์อะไรวะเอานี่ไงถุงเท้าโอ้โหเอาดมไป เรียบร้อยข้อนี้นี่มันก็คุ้นๆนะเนี่ยช่วยให้ผู้หญิงคนนี้กลับเป็นเด็กดีบัตรเปลี่ยนเป็นเด็กดี เอามานั่งเรียนแล้วก็เปลี่ยนหมอนทิ้งไปเปลี่ยนไฟทิ้งไป เปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนพรม อะไรเนี่ยมีแส้ด้วยเหรอ เปลี่ยนแส้นี่เธอใช้แส้ทำอะไรแล้วก็เปลี่ยนม่านไม่ได้เปลี่ยนชุดนะเปลี่ยนหูกระต่ายหน้ามือหลังตีเลยเปลี่ยนถุงน่องใส่แว่นเปลี่ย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 นประตูเปลี่ยนพ่อ <laughs> อ๋อเปลี่ยนพื้น เปลี่ยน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 เตียง เปลี่ยนอะไรเร็วเร็วเร็วโอ้โห โซฟานี้รู้สึกจะเห็นในหนังบ่อยเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนชุดนอนไม่ได้นอนเปิดประตูดีมากอีหนูเป็นเด็กดีโอเคเคลียร์งุ้ยปวดตดจังเลยค่ะพี่ขาช่วยหนูหน่อยค่ะพี่ได้เลยได้เลยได้เลยเอาตดใส่ถุงไปฆาตกรจะได้แบบไม่รู้ตัวตดใส่ขวด ตดใส่ ต้นไม้ ตดใส่ลูกบอล เฮ้ยผู้หญิงมันอยู่ไหนวะเนี่ยตดใส่ตดใส่ตดใส่มีคนตายไปแล้วด้วยตดใส่ตดใส่ตดใส่ขวด ตดใส่พัดลมไม่ใช่ตดใส่พัดลมเมื่อกี้ตดใส่อันนี้ตดแล้วเปิดเครื่องระบายอากาศอะไรประมาณนี้อันนี้ตดใส่กระดาษแต่เนี่ยไม่ใช่แน่นอนโหยดูน้ำดิเขียวอีเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอาใส่แต่เหรอวะ <laughs> เอ้าใช่จริงด้วยอ่ะโดนเจอตัวเลย ฆาตกรคลิกที่เอานี่ไงน้ำหอมตดใส่น้ำหอมก่อน เอ้า อะไรวะ กินตดหอมๆฆาตกรก็ไม่ชอบอีก พยายามเปิดตู้อยู่ ของเก่าๆเนี่ยผมจะยังแบบไม่รีบใช้เว้ยเอาไปเร็วผู้หญิงกั้นไม่อยู่แล้ว ผมจะต้องแบบพยายามหาของใหม่ๆก่อน นี่ไงกางเกงคนตาย เรียบร้อยน่าจะโอเคเรามั้งอะใส่ขวดน้ำ ใส่ถุงขยะใส่ลูกบอลเปิดที่ระบายอากาศ ใส่กระดาษใส่ต้นไม้ตดเข้าไปให้ฟินาเล่ไปเลยเรียบร้อย ตดเยอะขนาดนี้ไปขี้ดีกว่านะครับข้าเบื่อวัตถุดิบเดิมๆจังเลยถ้ามีมนุษย์แถวนี้แล้วก็ข้าจะจับมนุษย์มาทำเป็นอาหาร เคียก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 ช่วยผู้หญิงคนนี้หนีออกไป เอาเป็นหม้อ อ๋อ เจอแล้วทางออกเนี่ยคือรูตรงนั้นที่ปิดเอาไว้เอาอะไรอีกดี หมวกไม่ได้อุ๊ยอันนี้ไง แล้วก็เก้าอี้โอเคอุ๊ยลูกตานี่เขาใช้ลูกตาทำอาหารด้วยเหรอ แล้วก็อ๋อนี่ไงผ้าปลา ออกได้หรือยัง นานี้ ต้องเอาอันที่อยู่บนสุดมาก่อนประมาณนี้ มีเวลาประมาณ1 นาทีครึ่งแล้วก็จากนั้นอันนี้ไปตรงนี้แล้วก็อันนี้มาตรงนี้ค่อยๆเคลียร์ไปเว้ยอันนี้มาตรงนี้แล้วก็อันนี้มาตรงนี้เคลียร์เคลียร์เคลียร์ แล้วก็ปึ๊บโอเคล่วง2จากนั้นก็ไปด้านบนโอเคสวยแล้วก็อันนี้มาตรงนี้โอเค แล้วก็จากนั้น อันนี้เคลียร์อันนี้ก่อนปึ๊บปึ๊บแล้วก็ ปึ๊บไหลแมะไหลอยู่แล้วก็อันนี้ไปด้านบนให้ไหลลงไปด้านล่างสวยแล้วก็อันนี้มาตรงนี้อันนี้มา ตรงนี้สวยสวยสวยอันนี้เปิดตรงนี้อันนี้เอามาตรงนี้อันนี้มาตรงนู้นเร็ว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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมันให้เวลามาโคตรน้อยอ่ะนาทีครึ่งมันจะไปทันยังไงวะเฮ้ยอันนี้ติดแล้ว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 ปึ๊บไม่ทันอีกแล้วเวลาหมดโอ้ my god เดี๋ยวนะอันนี้มา ตรงนี้อันนี้มาตรงนี้เวลาน้อยจริงโอ้กูว่าแล้วเชียวเหมือนมันบังคับให้แพ้อันนี้มาตรงนี้เคลียร์อันบนก่อนเลยแล้วก็ปึ๊บอย่างนี้โอ้ my god my god my god โอ้ my god โอ้ my god ไหลไหลไหลสวยโอเคสวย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 เอ้าติดแม่ยิ้มเอ้ยไปตรงไหนได้เราเฮ้ยมาด้านบน โอเคแล้วก็อันนี้มาตรงนี้ไปไปไหลไหลไหลไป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 สวยเปิดประตูได้ไปเลยโอ้หนีรอดซะทีคำเตือนด่านนี้มีฉากน่ากลัว คิดให้ดีก่อนจะเล่น อีกนิดเดียวฉันก็จะเข้าบ้านแกได้แล้ว แกทั้งสองคนกับหมาอีกหนึ่งตัวตายแน่ น้ำผสมซีเมนต์เป็นปูน แปะเข้าไป เปิดตู้ไม่ได้ เอาโบ้ไปไม่ได้ ยังไงล่ะทีนี้ค้อน ทุบอะไร อ๋อ เอาค้อนมาเปิดตู้แล้วก็เอาน้ำให้ ฮะ อ๋อกระจกเอาแก้วมาทำเป็นกระจกแล้วก็มีตู้เซฟ ยังไงกรรไกรทำอะไรได้ ตัดเสื้อผ้า ว้าวปิดไว้ โอ้โหฆาตกรแม่งไม่ลดละเลย อ๋อ เดี๋ยวกรรไกรตัดไอ้โบ้ ได้ขนไอ้โบ้มาแล้ว นุชใจร้ายจังเลยว่ามึงเนี่ย โบ้เพื่อความอยู่รอดช่วยๆกันหน่อยค้อนทุบตู้เซฟ นี่ไง โอ้โห ขนาดเหล็กขนาดนี้ฆาตกรก็ยังมาได้ เอาทองไป ประตูทอง บ้านะค้อนทุบฆาตกร เอ้า เวรกรรม โอ้โห เอารองเท้ามาทำเป็นแบบกำแพงกิน อ๋อค้อนทุบตู้ ยังไม่หมดอีกเหรอ อ๋อ โอ้โห เอาผู้ชายเนี่ยหลบได้ ปุ่ม SOS หาตั้งนาน เรียบร้อยแล้วอะไร ฮะ ฝันร้ายเหรอ โห โอเคประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ